ครับกราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ เรามาพบเจอกันอีกหนึ่ง EP นะครับพี่ชอบองค์ไหนพี่ทักมาครับพี่ชอบองค์ไหนพี่โทรมาครับพี่ 094-7570556 พี่แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับพี่ครับ ผมฝากช่อง ต้นพิษณุโลกรามาพระเครื่องอีกหนึ่งช่องนะครับพี่เข้าไปกดไลค์กด subscribe ให้หน่อยครับตอนนี้ยังน้อยอยู่เลยพี่ยังมีผู้ติดตามแค่40คนเองครับพี่เดี๋ยวผมก็จะ มีลงคลิปให้พี่ดูเรื่อยๆนะพี่นะครับพี่ เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะพี่นะ รบกวนเข้าไปกดไลค์กด subscribe ให้ผมหน่อยนะครับพี่ นะครับ ครับพี่เดี๋ยวมาดูกันองค์แรกครับพี่ ผมมีนี่ครับพี่ กิ่งเชียงหาย ข้อต่อจาก งาช้างนะพี่ นี่ครับเป็นหลวงพ่อกวยพี่ ข้างบนแกะเป็นสมเด็จปกโพครับหลวงพ่อผายตายไม่เป็น นี่ครับสิงห์ หลวงพ่อกวยครับพี่ ผมมีสองกิ่งอันนี้กิ่งที่หนึ่งครับ 1,200 บาท อันนี้กิ่งที่สอง ผมมีสองกิ่งพี่กิ่งละ 1,200 บาท หลวงพ่อกวยครับพี่ เป็นยังไงครับพี่ข้อต่อจากงาช้างครับพี่ หรือกระดูกกรามช้างนี่แหละพี่นี่ครับ กิ่งที่สองครับ 1,200 บาทมีสองกิ่งครับพี่ ชอบพี่โทรมาครับ ชอบพี่แอดไลน์มาครับ ชอบพี่โทรมานะ ผมมีพระสิงห์หนึ่ง พระเชียงแสนสิงห์หนึ่ง 1,500 บาท 1,500 บาทจ้ะพี่ พระเชียงแสนสิงห์หนึ่ง 1,500 บาท หน้าตัก5 นิ้ว ชอบพี่โทรมาครับ ชอบแอดไลน์มาครับพี่ น่าใช้มากสวยงามมากครับพี่ ผมมีปลักขิกใหญ่ๆอันนี้จับเงิน อันนี้จับเงินนะพี่ ปลักขิกของเขาเดิม เป็นไม้พี่ไม้มงคลนะแห้งๆเก่าๆอยู่ไม้มงคลนะพี่ เนี่ยพี่ แบ่งปันนะ แบ่งปันนะพี่ มีจานเต็มเลยมีจานมีอักขระเลขยันเนี่ยพี่เนี่ย มีจานเหมือนจานหลวงปู่ทิมก็มีเนี่ยพี่เนี่ย นี่ครับ ขอปลุกเสกมาพี่มีจานเรียบร้อย นี่ครับพี่ ใหญ่ๆแบบนี้พี่ค้าขายครับจิ้ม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  นี่จับเงินนะพี่นะเงินนะเนี่ย ผมเอา700 บาท700 บาท700 บาทจ้ะ700 บาทจ้ะพี่ ดูก่อนนะพี่นะ ด้ามไม้ฝักไม้ มีดเก่าๆอย่างเงี้ย มีดหลวงพ่อเดิมครับ มีดหลวงพ่อเดิมครับพี่ มีดหลวงพ่อเดิมครับ ด้ามไม้ฝักไม้ เป็นมีดหลวงพ่อเดิมครับด้ามไม้ฝักไม้ มีดหมอหลวงพ่อเดิมครับพี่ เอา600 บาท600 บาท600 บาทครับ ด้ามไม้ฝักไม้ มีดหมอหลวงพ่อกลวยครับ หลวงพ่อกลวยแห่งวัดบ้านแคครับ หรือหลวงพ่อชุดตินทโลแห่งวัดบ้านแค เอา600 บาท เอา600 บาท ปลายทางบวก50 บาทครับพี่ ชอบโทรมาครับ ชอบแอดไลน์มาครับ 09475700556 นะครับพี่ มีกล่องตลับสีผึ้งหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่เอา600พอ มีจาน ข้างในมีพระเครื่อง เอา600 บาทครับพี่ ปลายทางเช่นเดิมครับพี่กล่องละ50 บาท ถ้าโอนเงินสดพี่ไม่คิดครับ ส่งให้ฟรี ถ้าปลายทางพี่ซื้อ10 องค์ใส่กล่องเดียวก็50พี่ซื้อองค์เดียวใส่กล่องเดียวก็50เอา600 บาท เม็ดประคำผงยา พร้อมพระปิดตาหลวงปู่ยิ้ม น่าใช้มาก เก่าๆพี่สุดยอดเลย นี่พร้อมปิดตาปู่ยิ้ม เป็นผู้นี่สุดยอดเลยพี่สวยงามมากครับ เอา700 บาทจ้ะพี่ เอา700 บาทจ้ะ น่าใช้มาก700ครับพี่700ครับโคตรเก่าเลยพี่ น่าใช้มาก เอา700ครับ ดูกันต่อนะพี่เนาะ คชสิงห์งาแกะหลวงพ่อเดิม ผมเอา700 บาท700 บาท อันนี้เขี้ยวเสือแกะ เสือเพ่นหลวงพ่อเดิม เสือเพ่นเขี้ยวเสือแกะเสือเพ่นหลวงพ่อเดิมครับ เอา700 บาทครับ700 บาท เขี้ยวเสือแกะ หนุมานถวายแหวน เขี้ยวเสือแกะหนุมานถวายแหวน หลวงพ่อเดิม หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ เอา700 บาท ท้าวเวสสุวรรณวัดสุทัศน์ แป๊บนะครับพี่ ท้าวเวสสุวรรณวัดสุทัศน์ เก่าๆนี่พี่สวยๆ ปึ๊กปักหมดเลย พี่ดูนี่ปึ๊กปักกับพี่ โคตรเก่าเลย เอา600 บาทจ้ะพี่600ครับเอา600 บาทจ้ะพี่ พระปิดตา วัดอนง ผิวปีกแมงทับ เอา600 บาท หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับพี่เลี่ยมกระเช้าเก่าๆอันนี้ตาพระอินทร์นะพิมพ์ตาพระอินทร์ด้วยเนี่ย พิมพ์นิยมเอ หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมเอ สวยงามมากครับพี่ เอา600จ้ะพี่600นี่พระเชวะหลวงปู่สุดวัดหนองหวาย สายใต้ เอา600นี่พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง อุชนรงค์ที่ตูดนะพี่ เนื้อสำริดเก่ามากเลยพี่น่าใช้มากหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังจ้ะพี่ เอา600 บาทจ้ะพี่600ครับ นี่ พระสมเด็จวัดปากน้ำรุ่นแรก เลี่ยมเดิมๆนะเหลือองค์เดียวนะพี่ มีแค่องค์นี้องค์เดียวนะ เอา600พี่600เลี่ยมเก่าเลี่ยมโบราณ เลี่ยมเก่าเลี่ยมโบราณพี่ เอา600 บาท600อันนี้สิงห์สามขวัญงาแกะหลวงพ่อเดิมครับพี่หลวงพ่อเดิมครับเป็นงาแกะนะพี่นะ หลวงพ่อเดิมครับพี่เป็นงาแกะ เอา600เอ้ยโทษทีพี่เอา700ครับเอา700 บาทจ้ะ700 700พูดผิดเรื่อยเลย นี่มาพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเกลือวันพิมพ์ปั้น พี่ดูครับ พี่ดูนี่รักแตกๆเห็นไหม พี่ดูรักนี่ ผมเอา900นะพี่ พี่ดูดิ รักแข้งแตกหมดแล้วเนี่ยพอเอา900นี่รักร่อนเป็นแผ่นเลยพี่ พิมพ์ปั้นนะพี่หมาเอาปากทะเลนะหลวงพ่อแก้วน่าใช้มากแล้วพี่ปิดตาพิมพ์ปั้น เอา900 บาทจ้ะพี่900สุดๆเลยสุดยอดครับเนี่ย อีกองค์พี่อันนี้เป็นสังกัจจายเหมือนกันนะ รักแตกๆเก่าๆถึงยุคพี่ นี่สังกัจจายหลวงพ่อแก้วเนาะอุดมสมบูรณ์ยังมีแล้วไม่จนไม่อดตายเนี่ย รักแตกๆกับพ่อแก้วครับพิมพ์ปั้นปากทะเล หรือหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนี่แหละพี่ สุดยอด เอา600จ้ะ600 บาทจ้ะพี่ นี่หมากถือหลวงปู่เอี่ยมพระหนังพี่ ผมเอา600จ้ะ600จ้ะ นี่ พระศิวลีหลวงพ่อแพร อันนี้ทันท่านนะพี่นะ นี่ทันท่านนะเนี่ย พระศิวลีหลวงพ่อแพรไว้พิกุลทอง ทันนะพี่ ทันนะเนี่ยฮะ เอา600 600ครับ อันนี้เนี่ยอันนี้เป็นเม็ดประคำไม้พยุง เดี๋ยวหลวงพ่อทองสุข วัดตโนดหลวง หลังฝั่งข้าง ชุดนี้เอา700 บาท700 บาท หลวงปู่ดิ่งครับลิงจับหลัก หลวงปู่ดิ่งลิงจับหลัก เอา600 บาท พระสมกอ กุทุ่งเศรษฐี เอา600 บาท หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ พิมพ์ใหญ่ปั๊มซ้ำ เอา600 บาท พระสมกอขนมเปี๊ยะ พิมพ์กลางขนมเปี๊ยะ กุทุ่งเศรษฐี เอา600 บาท EP นี้ต้องกราบสวัสดีนะครับพี่ พบเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปนะครับ EP นี้ต้องกราบสวัสดีครับ